สำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคม2 5งพ้าสาสาตรงกับขึ้นสิบสี่ข้ามเดือนหวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวีสาขาบูชาความจริงภารกิจของวันนี้ก็คือป่วยอาการป่วยมันป่วยมากมันอืนขึ้นมมาถึงอ,อก ก็เป็นเรื่องของการป่วยช่างมันเมื่อวานนี้พูดถ้งเรื่องผีผีท่านขุนก็ลืมบอกไปว่าสำหรับสัตวบาลคือนักเรียนหญิงของโรงเรียนสุธรรมวิทยาที่เป็นนักเรียนประจําที่เป็นสัตวบาลที่เรียนจากแพทย์ก็มีสองคนคือหนึ่งบุญตาและสองกุกกิก ไอ้คุกกิ๊กนี่ชื่อจริงๆอะไรกระเสมสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดูตังราก่อนชื่อจริงๆมันจะเรียกกันเรียกแต่ว่าคุกกิ๊กคุกกิ๊กจิตกระเสมคือจิตกระเสมกับบุญตาทั้งสองคนนี้สัตวแพทย์ที่มาบวชอยู่ที่วัดสอนให้รู้จักการรักษาสุนัขเพราะว่าสุนัขที่นี่มีเกินร้อยตัวเฉพาะในวงขอบของ รัวขที่โกติข้างนอกต่างหากข้าหาสุนัขจริงๆเฉพาะข้าวสารข้าวหักเดือนละหลายก็สอบเรื่องนี้ก็ผ่านไปสำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลายตอนเช้าหลังจากฉันพระตาหาเสร็จก็ไปชั้นด่างไปที่กุติชายน้ำเป็นที่ทำงาน พักอยู่บารพอเช้าแปดโมงครึ่งก็ไปดูรงชิดทำงานที่สลาสิบสองไร่ที่นั่นกำลังปูปูพื้นกับเบื้องเครือบแล้วก็จะทำเคาน์เตอร์ต่างๆทำที่ขายอาหารรับทานรับรับทานอาหารกันรวมความว่าภารกิจตอนเช้าเสร็จไปตอนหนึ่งที่สิบสองไร่ ได้ยินเสียงบีพาดบรรเลงก็คิดในใจว่าเสียงวีพาดมาจากไหนพระก็บอกว่าวันพรุงนี้เป็นวันวิสาขาบูชาและเป็นวันสะอกเคราะห์บรรดาคณะดนตรีของเรียนสุธรรมัญาาวิทยามาซ้อมกันทิศลาสองไร่เพื่อทำที่นั่นหลังจากนั้นก็กลับพอก,กลับไปถึงที่พักตอนเช้ามันก็ดี พราะตอนก่อนเพลตอนก่อนเพละนะ่ะมันดีพอฉันข้าวเป็นเสร็จอาการง่วงลมเกิดขึ้นเจ้าโรคเกา์นี่มันทําลายประสาทหน้าดูบรรดาทานพุทธบริษัทใครที่ไ่เคยเป็นคงไม่ทราบแต่ตมาไม่เคยเป็นมาก่อนเขาบอกเป็นโรคเกา์ก็แค่นั้นแหละแต่รู้สึกว่าโรคเกาณ์นี่เป็นโรคที่มีค,มความร้ายแรงมากทําลายระบบประสาทต่ทางๆทั้งหมด ในเมื่อโรคเก้ามารบกวนมานอนในที่สงัดก็หวนคิดถึงความหลังในสมัยมาบวชเข้าพรรษาที่หนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าพรรษาที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกใกล้จะวิสาขาบูชาวันนี้ยังอยู่ที่ป่าสีประจันอำเภอสีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี <c oughs> กำลังฝึกทวิธีการทุด,ดงแบบออกฤิการฝึกทุด,ดงเวลานั่นก็แบกเอาตำราเขานักทำโทไปด้วยทั้งหมดนักทำโทมีหนังสืออะไรบ้างแบกไปด้วยถ้าจะถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติทำไมต้องแบกหนังสือไปก็ต้องขอตอบว่าปริยัติกับปฏิบัติปัญหางกันไม่ได้ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียว ไม่ใช้ปฏิบัติควบคุมอย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซนต์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการอ่านหนังสือและใชาอารมณ์คิดอารมณ์คิดที่คิดจะคิดด้วยอารมณ์หยาบอารมณ์ที่เต็มไปด้วยนิวรณ์ห้าประการขาดสติสัมปชัญญะขาดตัวปัญญาแจา้งความเข้าใจเขานักปริยัตโดยตรง ไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนาฉะนั้นเมื่อจะปฏิบัติก็ต้องมีปริยัติด้วยเรียนนักธรรมตีจบไปแล้วที่นั่นเขาไม่มีไม่มีการสอนบาลีกันเป็นบ้าหนอกที่วัดบานงโคจะเรียนจริงๆเรียนที่วัดบันแผนเป็นวัดเจ้าหน้าตำบลก็แบะตำราวิชานักธรรมโทไปหมด ท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวนอ่านหนังสือเข้าใจเวลาอ่านหนังสือไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้ไว้เวลาอ,าอาา่านอ่านช้าช้าตั้งใจอ่านคราวละสี่ใบอ่านไปจบสี่ใบเวลาอ่านตั้งใจจําทุกตัวอักษรทุกถ้อยคําแล้วก็วางหนังสือนิดหนึ่งนึกทบทวนดูจําได้ดีอย่าง เนื้อสงสัยได้อ,อย่างถ้ายัางก็ดูใหม่เป็นวาระที่สองดูช้าๆดูเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเริ่มสงสัยแล้วก็ดูเที่ยวที่สามแล้วแก้สงสัยไปนในตัวเสร็จถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ข้อนั้นขีดไว้เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืนเนื้อดีไม่ดีท่านจะมาสอนในเวลากลางวัน ถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหนก็ต้องตอบว่าไม่ทราบครูบาอาจารย์ที่มาสอนบางทีก็เป็นครวัตเป็นผู้ชายก็มีเป็นผู้หญิงก็มีเป็นคนแก่ก็มีเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีเป็นพระก็มีถ้าจะมาตามความจําเป็นก็เป็นว่าขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในเวลานั้นวันนี้กําลังเงียบสงัด เวลาประมาณหกโมงเย็นนี่ก็หกโมงเย็นครึ่งนะที่บันทึกนี้ก็นึกถึงความหลังขึ้นมาว่าวันนั้นเราอยู่ในป่าสีประจันด้านทิศตะวันออกเรากำลังนั่งอ่านหนังสือและขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจทั้งสององค์ก็ทำเช่นเดียวกันเพราะเรียนมาด้วยกันทำด้วยกันปฏิบัติด้วยกัน เมื่อขีดเส้นใต้เสร็จรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อยบางจุดก็คิดไม่ออกก็เริ่มเจริญกรรมาฐานทำกรรมาฐานพอจิตสบายพอมีอรม์เป็นสุขกรรมาฐานจริงๆแล้วไม่ได้คิดหวังจะฌานจะต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไรไม่มีมีความต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข ถ้าขณะใดจิตเป็นสุขถือว่าเราถึงกรรมฐา,านกองนั้นถ้าขณะทำไปจิตยังไม่เป็นสุขถือว่าใช้ไม่ได้ถ้ามีอารมณ์พุ่งซ่านแต่ว่าทำไปทำไปเมื่อจิตถึงที่สุดข,ของอารมณ์คำว่าที่สุดข,ของอารมณ์ก็มาถึงอารมณ์ที่จยพึงได้จะถามว่าฌานชั้นไหนนั้นไม่ได้มันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น อย่างนักเรียนป .1 ก็เก่งที่สุดของป .1 นักเรียนป .2 ก็เก่งที่สุดของป .2 เอาเก่งที่สุดก็นเ้กันคือ,อารมณ์ถึงที่สุดเมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้วตำราเดิมก็เกิดมาคือตำราตุ่มน้ําหวังว่าท่านผู้อ่านที่เลือกว่าฟังมาจากตอนต้นคงจาตำราตุ่มน้ําได้เมื่อจิตถึงที่สุดตำราตุ่มน้ําก็ปรากฏขึ้น นั่นคือมันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมันมันไปของมันเองไม่มีการบังคับมันจะนึกว่าจะไปมันก็ไปไปในสถานที่ต่างๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปก็ไปสวรรค์กันบ้างไปพมมโลกกันบ้างไปนรกบ้างไปแดนเปรตบ้างไปแดนสุรกายบ้างไปดินแดนมนุษย์บ้างตามเรื่องทำราว ถ้าไปถึงในสถานที่นั้นก็พบใครคนใดคนหนึ่งและหลายๆคนก็ถามชื่อเขาว่าก่อนที่ท่านจะตายนะท่านอยู่ที่ไหนท่านชื่ออะไรนากสกุลว่ายังไงมีลูกเต้ามีสามีมีพรรญาชื่ออะไรทําไมขึ้นมาอยู่ที่นี่ทําอะไรไว้จึงตกมรรททาอะไรไว้จึงขึ้นสวรรค์ทําอะไรไ้ไว้จึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอย่างนี้เป็นต้น ถ้าท่านไปฟังอย่างนี้จะหาโอ,โอติริมนุสธรรมมาก็ยังไม่ได้นะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในฐานะที่พวกเราห่มผ้ากาสาวพัดด้วยกันก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนพอไปในแดนต่างๆเสร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราล่อแหลมจะนจากเนื่องจากความตายมาก พะอ,อะไรเราอยู่ในป่าตามลาพัง <c oughs> ถึงแม้ว่าจะอยู่สามองก็เหมือนอยู่องค์เดียวความกลัวก็คือหนึ่งกลัวเสือจะกินแต่ยุงจะก,กินลิ้นจะก,กัดไม่กลัวเพราะยุงไม่กินลิ้นไม่กัดในการที่สองอาจจะงูกัดตายในการที่สามอาจจะป่วยตาย การที่สี่แต่ความอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเทวดาไม่เลี้ยงนางฟ้าไม่เลี้ยงก็อดข้าวตายแต่กําลังใจก็มีว่าถ้ามันจะตายก็ตายเถอะเราจะตายด้วยกําลังของปีติในธรรมะในพระพุทธเจ้าขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้เวลาที่ตัดสินใจเวลานั้นนั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงอยู่ที่มุมหนึ่งของจุฬามณีเจดีสถาน เห็นพระกับเทวดาท่านมามากก็นึกในใจว่าก่อนจะเกิดเรามาจากไหนแต่ความจริงถ้าใช้จุตูปะปาตยานก็ทราบแต่ก็มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นอุปาทานนึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้างที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่าก่อนที่เราเกิดมาจากไหน พอนึกเพียงเท่านี้ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้แต่พระองค์นี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านเป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงนั่นคือสมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้า <c oughs> แต่ก็บอกว่าสัมภเกสีก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคนเธอไปจากพรมชั้นที่สี่เวลานั้นหลายชาติมาแล้วเธอปรารถนาพุทธภูมิ <c oughs> เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิตามที่หลวงพ่อปานสอนอันนี้ถูกต้องแต่ว่าการเป็นพุทธภูมิของเธอนะ่ไม่ตลอดรอดฟังเพียงเข้าได้ถึงเก้าสิบเก้าเปรเซนเธอก็ต้องลาพุทธภูมิก็ถามท่านว่าจะลาชาติไหนแม่ชาติไหนจะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เ แต่ก็บอกว่าชาตินี้แหละมันเป็นชาติสุดท้ายเธอเอาถ้าเธอเอาจริงๆก็จบกันชาตินี้พุทธภูมิเร่ความจริงที่เธอก็ทําจริงมาทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างทาชนิดที่ว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยจะทกันไม่ใช่ไม่มีคนทําอย่างนี้พระที่ทําอย่างนี้มีคนที่ทอย่างนี้มีแต่ว่ามีจํานวนน้อย เธอมาจากพรมชั้นที่สี่เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้นความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่าคงจะเป็นพรมชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเพราะว่าตามเรื่องตรราพอคิดอย่างนั้นท่านก็บ,บอกว่าไม่ถูกไม่ต้องไม่ใช่ดินแดงของพรมแต่ว่าเธอต้องรับภาระก่อนอย่าตายเธอต้องรับภาระพุทธภูมิก่อน ในเมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้วเธอต้องทํางานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณก็เลยถามได้บอกว่าการสิ้นลมปราณน้่อะไรกันแน่อายุเท่าไรท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรมกรรมนะั้นมันมีสามอย่างหนึ่งกุศลก,กรรมกรรมที่เป็นบุญคือความดี ความดีส่งผลให้ให้อยู่อายุเท่าไรก็อ,อยู่ตอนเท่านั้นแล้วกรรมที่เป็นอุศสนคือผลของความชั่วมันจะมาริดรอนอย่างไรก็เป็นให้เป็นกรรมันจะมาริดรอนเมื่อไรก็ต้องอยู่ได้แค่นั้นแต่ว่าอีกกรรมหนึ่งที่กำหนดไม่ได้คือกรรมความดีที่ทําไว้แล้วก็งานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่ง ถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่งเพียงใดเธอก็ยังตายไม่ได้ก็ถามว่าใครจะเป็นคนสั่งท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เองถามว่าวันนั้นมีเวลากี่ปีพระเจ้าค่ะถ้า,ถาบอกการนับปีนับเดือนนั้นวันนั้นไม่ถูกแุดง,ง <c oughs> แต่กำลังใจของเธอแต่กำลังใจของเธอถึงวันนั้นเมื่อไรจะทราบจะทราบเรื่องนี้ แต่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่าใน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 ป่าของอะไรอำเภอรศระจันทร์แต่ตอนนั้นท่านก็นิ่งโู้พูดหรือโอูโอ้เขียนนี่ก็นิ่งเหมือนกันนึกในใจว่าข้อความใดที่เราอ่านเนังสือแล้ววันนี้ที่มีความไม่เข้าใจแล้วขีดข้าวไว้ มีพระอ,องค์ใดไห,หมที่จะสอนเราหรือเทวดาองค์ไหนหรือพระองค์ไหนพนนึกอย่างนี้ท่านก็นยิม้มท่านบอกฉันนี่แหละจะเป็นคนสอนท่านก็แนะนําให้บอกว่าถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่ก็สอบต้องตอบอย่างนี้ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าถ้าอยาจริงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริงต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ที่มันผิดกัน รู้สึกว่ามันผิดกันมากแล้วก็ถ้าอธิบายให้ฟังจะมีความเข้าใจทุกข้อหลังจากนั้นท่าก็บอกว่าหลังต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะฉันจะเข้าจุฬามนีเจดีสถานเ <c oughs> พราพรม,มเทวดาพระอิเจ้าท่านคอยอยู่ ก็ถามได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปได้มันง่งใดไหมอยากจะเจอะพรมเจอะเทวดามากๆเจอพระอริยเจ้าก็มีความเคารพในพระอริยเจ้ามากท่านบอกว่าเข้าได้แล้วท่านก็เสด็จเข้าไปอาตมาเองก็เดินเข้าไปก็พอดีสององค์ก็มาพร้อมกันเข้าไปพร้อมกันเข้าไปก็เห็นว่าพระอริยเจ้าดั่งเป็นกลุ่มๆ ความจริงคำว่าพระอริยะเจ้าจริงๆเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านตายไปแล้วเนี่ยมันเรื่องหนึ่งต่างหากสำหรับพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่มีความสำคัญที่ท่านเป็นพระก็มีท,มท่านเป็นอุบาศุบาติกาคือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มีนี่เป็นพระอริยเจ้าท่านนั่งตามลำดับของท่าน ต่างคนต่างสตั้งใจฟันดับรับรสพุทธพจน,น์สิฟนาชาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้านี่ท่านบอกอะท่านบอกฟังอ่านมาถึงตอนนี้แล้วฟังถึงตอนนี้จะรู้สึกว่าคนพูดบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็ไหนๆมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้วก็บ้ามันต่อไปหลังจากท่านเส้นเทศเสร็จท่านก็หายไป ผูพพ้พูดแลยผู้เขียนก็หันไปมองพระอริยเจ้าที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่ตายแล้วน้รมศการท่านท่านก็ยิ้มท่านก็จับมือจับไม้ท่านก็ชี้มือชี้ไม้แสดงว่ารู้จักกรนมก่อนก็เยอะแยะสัญชาติก่อนๆแต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี่ก็หลายพระอรหันต์ก็มีพระโสดาสีทาคานาคาก็มี เคลว่าที่เป็นนาคามีครั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีพระโสดาบันก็มีสิกาคามีก็มีเมื่อเห็นคลวัตที่เป็นพระอริยเจ้าก็รู้สึกอายท่านว่าท่านนุ่งกางเกงท่านนุ่งผ้าจงกระเบนท่านก็เป็นพระอริยเจ้าได้แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจา้าเราเลวก็ท่านมากที่รู้จักท่านก็มีเยอะ แต่ความจริงพระเจ้าผู้ชายผู้หญิงเนะมันก็แหมญาโยมทุกท่านโปรดฟังบางคนก็แต่งตัวรุ่งเรืองรุ่งเรือง,งข้าเก่าแล้วเก่าอีกคนแต่งตัวดีๆไม่ค่อยมีมีแต่คนยากจนแสนจนจนน้อยบ้างจนมากบ้างจนจริงๆ <c oughs> ดูเครื่องแต่งตัวแต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสามากไม่ขอดูภาพเดิมท่านนะที่รู้เรื่องแต่งตัว แที่รู้จักกันก็มีที่ไม่รู้จักกันก็มีที่รู้จักกันก็มีหลายคนที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคนดูถูกดูหมิน่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตุนก็รูความว่าวันนี้เป็นวันสําคัญวันหนึ่งในอดีตคือก่อนเข้าบรรษาที่สองวันนั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่าเดียวเราอยู่ในป่าศิวจันร์หลังจากนั้นก็กลับ ก็คิดว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นแค่พั <c oughs> กเดียวเพราะกลับลงมาปรากฏว่าได้รุนพอดีก็จึงหยิบบาทขึ้นสะพายตั้งใจว่าจะใส่ต้นไม้ต้นไหนเป็นที่เป็นอบาทเคยแขวนต้นไม้พอสะพายบาทเสร็จพอหันหน้ามาออกจะเดินทางจากรถ ก,ก็ปรากฏว่ามีเทวดากับนางฟ้านากาศสเทวดาก็มีลูกก็เทวดาก็มีพม่มเทวดาก็มีท่านยืนเป็นแถวอยู่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินไกลเจ้าค่ะเพราะเมื่อคืนไม่ได้หลับตลอดคืนไม่ต้องเดินไกลฉันมาคอยแล้วถ้านก็ใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วท่านก็ยกมือสาธุท่านบอกว่าที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่ก็จงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ <c oughs> <c oughs> ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์มีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่านท่านมีความบริสุทธิ์แล้วยังประสดาบันท่านตัดสัญญอสามได้และสกิทาคามีก็เช่นเดียวกันพระนาคามีท่านตัดสัญญอห้าได้แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้แม้แต่นิวรังยังมีเต็มตัวแต่เทวดากับน,นางฟ้าท่าบอกว่าก็ไม่ใช่ของแปลก ในเมื่อทําบุญได้บุญก็แล้วกันเมื่อท่านพูดท่านั้นถ้าท่านก็น,นั่งลงยกมือไหว้แล้วก็หายไปพวกนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆเป็นนั้นว่าวันนั้นข้าวเยอะแต่กลับข้าวไม่มีมีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆถ้าสององค์ก็อีสององค์ก,ององก็ยิ้มบอกว่านี้เราสบายนะเราเที่ยวกันแบบนี้เรามีความสดชื่น แม้แล้วความรู้คิดว่าปีนี้เราต้องสอบต้องทำทโทรได้แน่เพราะว่าเราได้ครูใหญ่สอ,สอนวิชาทั้งสองประเภททั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัต,บบติให้มีความเข้าใจใต่ตำราทั้งสองอย่าง <c oughs> ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้นี่แหละผู้อ่านและผู้ฟัง เรื่องปฎิยัตกับปฏิบัติเป็นขัดกันตรงนี้แหละเพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกันแต่ปริยัตกับปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั้นอย่างคนที่เป็นมัสโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวพระสกิทาคามีแ้่ไม่ได้ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็มร้อยเปอร์เซนตที่ท่านได้พระสกิทาคามีจะเข้าใจเรื่องอนาคาขามีก็ยังไม่ถึงยังไม่ถูกอีก ถัาที่ได้นาคามีจะเข้าใจเรื่องอรหันต์ก็ไม่ได้อรหันต์ธรรมดาจะไปเข้าใจเรื่องอากาสาวกเรื่องไฟเพื่อนไฟเรื่องขวานี่ก็ไม่ได้ต้องถึงขั้นจริงๆจึงจะตอบถูกเข้าใจถูกรู doctor, arian, ร้ถูกเป็นอนุวาเมื่อฉันข้าวเสร็จก็ปรึกษาก็ว่าเราทั้งสามคนจะนอนหรือไม่นอนพี่สององก็ตอบว่าเราต้องนอน ร่างกายต้องเป็นร่างกายเมื่อคือนนี้ร่างกายมันนั่งมันนั่งทั้งข้างล่างแล้วก็นั่งทั้งข้างบนไม่มีเวลาพักผ่อนให้คลายตัวมันบ้างแต่การนอนของเราก็ต้องนอนอย่างพระตามที่หลวงพ่อปานท่านสอนยังไงยังไงอย่าทิ้งคําสอนรลวบปานเพราะคาสอนว่อปานนี้กับพระที่ท่านสอนเข้าบนนั้นช่างเหมือนกันจริงๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างคนต่างก็เข้ากรดนอนเ <c oughs> วลานอนทำยังไงบรรดาท่านพุทธริษัทก็น,นอนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรที่ฟังอย่างนี้นะที่ฟังอยู่นี่แล้วอ่านอยู่นี่ก็ตามจงอย่าคิดว่าผู้พูดหรือผู้อ่านนี่เป็นผู้วิเศษวิโสอย่างก่อนต้องถามกันก่อนว่านินวร,กกรณ์ทั้งห้าระการตัวไหนแตกขาดบ้าง คำว่านิวรนแปลว่ากิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังคือเป็นคนไร้ปัญญาก็ต้องขอต่อว่านิวรนทั้งห้าประการครบทุนบริบูรณ์ดีและเร็วความเร็วยังมีอยู่ทั้งห้ายอย่างความรักในระหว่างเพศก็มีความอารมณ์ไม่พอใจก็มีความง่วงเหงาเหงานอนก็มี อารมณ์ฟุ้งซ่านคิดแล้วน่ารอดน่าทางก็มีอาการสงสัยก็มีความเลวทั้งห้าอย่างนี่ยังมีครบจะได้คนฟังและคนอ่านจงอย่าคิดว่าคนพูดและคนเขียนนี่เป็นคนดียังเป็นคนเลวเต็มร้อยเปอร์เซ็นตแต่ว่าเป็นประเภทที่เลวค่อยๆแคะความเลวออกแต่มันก็ไม่ออกในวอนมันเหนียวเหลือเกิน อนนี้เจ้าท่าจะถามว่า,ข,านขนาดที่อยู่ในปา่าถ้านี่วอนกกนใจจะทํำยังไงก็ต้องขอตอบสั้นๆว่าในบาลีทานบอกว่ามวยก็ไม้สดที่แช่น้ํายางมันก็สดน้ํามันก็เปียกมันก็ชุ่มทั้งยางยางก็ชุม่มน้ําก็เปียกถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้าาําวางไว้บนตะเหลียงใบว่าวางบนคาน น้ำมันจะแห้งจากไม่สดแต่ยางยังมีอยู่ชั้นใดพระที่กําลังทดดงอยู่ในกว่าก็เหมือนไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ําวางไว้บนคานชั้นนั้น <c oughs> <c oughs> ในเมื่อนิวันมันจะเข้ามากวนใจก็ต้องทราบทันทีว่าเวลานี้เรากําลังหนีความชั่ว <c oughs> <c oughs> กําลังแสวงหาความดีถ้านิวันตัวนี้เข้ามาสิงใจเราพวกนี้เราอดข้าวเสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอาจจะกัดต,ตายก็ได้เะ่นมนโษยตายก็ได้ถ้าวันนี้เทวดานางฟ้าอาจจะไม่เข้ากิงก็ได้เราจะยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ <c oughs> เราจะไม่ชนะนิวรณ์แต่ว่าเราจะยันนิวรณ์ไว้ที่เอาท่ารมนิวรณ์เกิดขึ้นปับ๊บก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันทีนิวรณ์ตัวต้นตัดด้วยกายากัตานุสติกับวสุภกรรมฐาน นิวรณ์ตัวที่สองตัดเวทผมีหารสี่หรือก็สินสี่ไม่ยากต้องคล่องไปแล้วถ้านิวรณ์ตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยากขยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์นุ่นสวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายว่วงไปเองพอนิวรณ์ตัวที่สี่เกิดขึ้นความฟุง้งซ่านนำขันอันนี้ไม่หนักจับภาพพระพุทธเจ้าท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มพระโอดปับหายฟุ้งส่านทันทีถ้ารมสงสัยเกิดขึ้นมาเมื่อไรจับพระพุทธเจ้าทันทีมองดูไว้เจ้าเห็นลงพุทธเชื่อใจหมดสงสัยแค่นี้พอนี่เป็นวิธีตัดคือถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้นในการที่จะเข้าไปเข้าทุดงในป่าแต่ก็เป็นขั้นอุกริตเวลานี้ยิงอยู่ที่ป่าที่ไหนล่ะ ศีประจันอำเภอศีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่วันแรงวันแรง,แรงที่สี่ค่ำเป็นหกวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบาูชาเราก็จะทําพิธีวิสาขบูชาในป่าแล้วจะทากันยังไงเดี๋ยวก็ฟังกันหน้าสองหรือว่าท่านนันหลที่อ่านก็อ่านกันตอนตอนที่ตอนที่สี่ต่อไปอารบ,บันดาท่านนันหล มองดูเวลาที่ตั้งไว้แล้วก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุกสวัสิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาจันพุทธสาวที่กชชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี